ลูกแรก โอ้ มีครับผมท่านผู้ชม โอ้ได้ครับผมท่านผู้ชม โอ้มีครับผม นี่นี่ เทเลยครับเทเลยครับ นี่สองตัวลงไปแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะ อืมลงมาอีกตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่อีกสองตัวครับท่านผู้ชม อืม โอ้ได้ผัดเผ็ดนะครับ ยอดนะครับพี่หลาม
แล้วว่าอ้อ อ้อ อ้อ อ้ออ้อเอ้ย บ่าวเด็กตายคนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กตายคนเดิม บ่าวเด็กตายคนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กตายคนเดิม บ่าวเด็กตายคนเดิมพี่น้องเอ้ย
ครับสวัสดีครับผม อ่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิม วันนี้ผมก็จะพา มาดักปลาไหลนะครับใส่ตุ้มดักปลาไหลตุ้มก็เอามาทั้งหมดสามหลังแล้วก็มีกระบอกลันอีกห้าลูกนะครับก็รวมทั้งหมดก็ แปด ลูกนะครับทั้ง ตุ้มและก็บักลัน เหยื่อที่ว่าจะใช้ดักรอบนี้ก็คือ อ่านี่ครับลูกปลานะครับท่านผู้ชม ลูกปลาขาวปลากระดีแล้วก็ปลาขี้ลิมนะครับลูกปลาเล็กๆก็ อ่าอยากกินปลาไหลผัดเผ็ดอยู่ก็หลายวันแล้วนะครับก็จะมาหาปลาไหลสักอ่าสามสี่ตัวนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปดักกันก่อนนะครับจะสุดยอดไหมครับพี่หลามไปดักกันก่อนเลยครับผม อ๋อดักกันเลยครับท่านผู้ชม เราจะดัก ใต้ต้นไม้นี้สักลูกนะครับสักหลัง ได้ตัวหรือเปล่า ไม้ผักตบแบบนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับผมท่านผู้ชม ไม่ได้ครับท่านผู้ชมตุ้มมันจม ตุ้มมันจมนะครับท่านผู้ชม ต้องหาที่ตื้นๆหน่อย แถวริมฝั่งนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม น่าจะได้นะริมฝั่ง น่าจะได้ครับผม ใส่ไปข้างๆ อ่ะได้ครับท่านท่านผู้ชมตั้งได้นะครับ ก็ไม่ทราบว่า ปลาไหลจะมีหรือเปล่านะครับผม ตั้งได้ครับใต้ป่าผักตบเอาเหยื่อใส่เลยครับ ก็ไม่ต้องเยอะนะครับประมาณ สามสี่ ตัว แล้วก็เขย่านะครับให้ กินเหยื่อคาวมันออกอ่ะโอเคครับ ก็ตั้งไว้เลยนะครับท่านผู้ชม หาอะไรปิดบนหน่อย เอาผักตบปิด อ่ะ ตักในป่าผักตบนะครับท่านผู้ชม แต่งรูมันหน่อยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วหนึ่งหลัง หนึ่งลูก เราก็ไปดักลูกต่อไปกันเลย ในลูกต่อไปจะดักตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ในป่าผักตบเหมือนกันนะครับ มีปลาไหลหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ใส่เหยื่อกันเลยครับ ประมาณ ไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชม สามสี่ตัวแล้วก็เขย่า เรียบร้อยครับ ผมปิดไว้หน่อยครับ ใกล้ๆกันนี่ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ไปดักลูกที่สาม ลูกที่สามตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวข้างๆฝั่งนะ อ่ะใส่เหยื่อเลยครับ โอ้ไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชมสามสี่ตัว แล้วก็เขย่าเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ ไปดักบักลั่นกันต่อครับผม อ่านี้นะครับผมท่านผู้ชมก็บักลันผมอยู่หมายนี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่หมายยังไม่ได้เก็บกลับนะครับ ตั้งไว้ก็เป็นเดือนเลยครับ ไม่ทราบว่าจะมีอยู่อีกหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว อ่าผมก็จะลงไปดักนะครับก็จะไม่ดักให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมบักลัน ก็ดักให้ดูเฉพาะตุ้มนะครับส่วนบักลัน อ่ามีอยู่ห้ากระบอก แต่ว่าไม่รู้ไม่ทราบว่าจะเหลือครบหรือเปล่า แต่เหยื่อผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก อ่าสามสี่กระบอกได้นะครับ เดี๋ยวก็ ผมจะลงไปดักแล้วก็ ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมท่านผู้ชมจะสุดยอดไหมครับพี่หลามจะหมานหมานไหมนะครับผม รอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับผม ครับก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับผมท่านผู้ชม ก็ได้เวลามาดูอ่าตุ้มดักปลาไหลนะครับก็ตุ้มทั้งหมดสามหลังแล้วก็บักลันอีกสี่ลูกนะครับก็รวมทั้งหมดก็ เจ็ดลูกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับที่ว่าดักไว้อ่าเมื่อวานเหยื่อก็ลูกปลาขาวปลากระดีต้มนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับจะได้กินปลาไหลหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผมตุ้มลูกแรก หรือว่าหลังแรก จะได้กินปลาไหลหรือเปล่า ได้สักตัว สักสองสามตัวก็ โอเคแล้วครับ ลูกแรก โอ้มีกับผมท่านผู้ชม ตัวแรกดักในป่าผักตบ อืม มาเลยครับผม นี่ครับเหยื่อปลาต้มนะครับ ปลาขาว อย่างตัว อืมได้กินเลยครับ ยกลูกเล็กก็ได้พอดี คือว่าหมานเลยครับผม สุดยอดนะครับพี่หลาม บอกกันเลยครับท่านผู้ชมต้มลูกที่สอง ได้หรือเปล่านะครับตุ้มลูกที่สอง โอ้ได้ครับผมท่านผู้ชม ตัวที่สองครับ ตุ้มลูกที่สองตัวที่สอง อืมได้กินปลาไหลเลยครับผมรอบนี้ นี่ครับตัวไม่ใหญ่ครับแต่ก็ สุดยอดอยู่นะครับพี่หลาม ได้มาแล้วครับผมปลาไหล สองลูกสองตัว ต่อกันลูกที่สามครับท่านผู้ชม จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ตุ้มลูกที่สาม นี่ครับผม โอ้มีครับผม ตรงนี้ดักสามลูก สามหลัง ได้สามตัวแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ตัวไม่ใหญ่แต่ก็หมานหมานครับผมสุดยอดนะครับพี่หลาม โอ้นี่สองตัวครับผม ตัวเล็กด้วยตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวเล็กก็เอาได้ครับไปผัดเผ็ด อยากกินอยู่พอดีนะครับผมปลาไหล โอเคครับท่านผู้ชมสามลูก เข้าทุกลูกเลยครับตรงนี้ ฮ่าฮ่า ลอยเลยครับผมได้กินปลาไหลเลยครับผม อืม มาเลยครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวมีบักลัน อีกสี่ลูกนะครับจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม นี่ก็ได้ สามลูกสี่ตัวนะครับท่านผู้ชม เข้าทุกลูกเลยครับ เหยื่อปลา ลูกปลาขาวปลากระดี ต้มนะครับหมานหมานกับผมท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวก็ไปลุ้น อ่าบักลันกันต่อเลยครับ จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอีกหมายหนึ่งนะครับผม ไปลุ้นบักลั่นกันเลยครับผม ก็รอบดักปลาก็หลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าไม่ได้ อ่า มาดูรอบ เดี๋ยวถ้า อ่าวันนี้ อ่าช่วง บ่ายๆว่างนะครับเดี๋ยวก็ จะพามาดูรอบดักปลากันนะครับหมายต้นตาล ไม่ถ้าว่าอ่าไม่ว่างก็เดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็ ทิ้งไว้ก็ผ่านไปก็สี่วันแล้วครับท่านผู้ชมหมายหมายต้นตาลนะครับนี่ครับหมายต้นตาล ปลาไหลก็ดักก็แถวๆนี้นะครับไม่ไกลจากหมายที่ว่าผมใส่รอบ ใส่เบ็ดก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ หมายเดิมๆ หมายซ้ำๆนะครับเพราะว่ามันก็ยัง มีปลามี หา มีปลาให้ห หาอยู่นะครับมีปลาให้หาอยู่ อ่าเรื่อยๆนะครับ ลมก็แรงครับผมท่านผู้ชมลมแรงมากเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลมแรงมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้น อ่า ตุ้ม ดัก อ๋อไม่ใช่ตุ้มนะครับตรงนี้ตรงนี้คือบักลัน สี่ลูกสี่กระบอกนะครับ อ่ะเรามาลุ้นบักลันกันต่อเลยครับท่านผู้ชม อีกสี่ลูกสี่กระบอก เข้าอีกหรือเปล่า อ่ะนี่ครับ บักลัน เข้าไหมครับท่านผู้ชม บักลัน ไม่เข้านะครับ เฮลครับผม ต่อลูก ต่อไปครับท่านผู้ชมบักลัน ไม่เข้านะครับหมายนี้ อืม ตั้งไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ค่อยมาเก็บกลับ ไม่เข้านะครับก็ยังเหลืออีกสองลูก สองกระบอก ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม ดอกบัวครับ ก็หมายนี้ผมใส่ไว้ อ่าสี่กระบอกนะครับท่านผู้ชมหมักลัน มีหมายดงปลาช่อนนะครับท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าครับ เราไม่ได้ เอาเบ็ดมาใส่นานแล้วนะครับ ไปลุ้นบักลันกันครับท่านผู้ชม อีกสองลูกสุดท้าย ได้เพิ่มอีกหรือเปล่าปลาไหล เจอโครกปลาช่อนอีกแล้วครับท่านผู้ชมหมายนี้ ดูครับ อืมลูกโครกแล้วแล้วนี่ ลันเข้าหรือเปล่านะครับ บอก เข้าหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าครับผม ท้ายนะครับท่านผู้ชม ได้เพิ่มอีกหรือเปล่ากระบอกสุดท้าย โอ้โหดอกบัว สวยมากครับ ได้หรือเปล่าครับผมกระบอกสุดท้าย โอ้มีครับผมท่านผู้ชมดิ้นอยู่นะครับ มีครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับผม ปลาไหล ดิ้นดึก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 อยู่นะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชม ปลาไหลหรือเปล่าโอ้โอเคครับปลาไหล ครับ หนึ่งตัว อ่าครับผมท่านผู้ชมก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้กับการดัก ตุ้มและก็ดักปักลันปลาไหลนะครับนี่ครับ ก็ได้ทั้งหมดสี่ตัวห้าตัวนะครับแต่ว่าไซส์เล็กๆจะไปเทให้ดูที่บ้านอีกรอบนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าสุดยอดนะครับพี่หลามหมานๆเลยนะครับผม ก็นี่ครับเหยื่อ ปลาขาวปลากระดีต้มนะครับก็ท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้นะครับเด็ดแน่นอนนะครับ ก็เข้าทุกรอบเวลาผมใส่นะครับ ใส่ตุ้มดักปลาไหลหรือว่าใส่บักลันนะครับเหยื่อลูกปลาขาวหรือว่าปลากระดีต้ม เข้าแน่นอนหมานๆครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับ ก็ได้ผัดเผ็ดนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิป ก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ ยอดนะครับพี่หลามหมานๆเลยครับผม ได้ผัดเผ็ดนะครับท่านผู้ชม มาดูผลงานปลาไหลกันนะครับ ที่บ้านนะครับท่านผู้ชม นี่ เทเลยครับเทเลยครับ นี่สองตัวลงไปแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะ อืมลงมาอีกตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่อีกสองตัวครับท่านผู้ชม อืม ได้ทีผัดเผ็ดเลยครับท่านผู้ชม พอได้ผัดเผ็ดนะครับ ปลาไหล ตัวไม่ใหญ่ก็ อยากกินปลาไหลอยู่นะครับได้ผัดเผ็ดเลยครับท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับทั้งหมด ยอดนะครับพี่หลาม มานมานกับผม